สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันจันทร์กับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล วันนี้ไม่มีคลิปกินนะคะ วันนี้ไม่มีคลิปกิน วันนี้ขออนุญาตรีวิวเซรั่มรกแกะที่เจ้ยใช้และขายเองมาสามปีกว่าแล้วค่ะ ใช้และขายเองนะคะ เป็นลาโนเพิร์ลแล้วก็เพียวราโรสค่ะ ผลิตที่ออสเตรเลียนำเข้าเมืองไทยเรียบร้อยพร้อมส่งนะคะ ค่าส่ง ห้าสิบ บาท เพราะว่าเรานำเข้าเมืองไทยเรียบร้อยมีอย.ทุกชิ้น ไม่มีสารอันตรายค่ะ อันดับแรก รีวิวบ่อยแล้วนะคะ เซรั่มรกแกะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ ทำให้ใบหน้ากระจ่างใส นี่แหละ นี่นะ อันนี้ล้างหน้ามาแล้วแต่ทาลิปนะคะ นี่แตะเป็นจุดเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็รีบเกลี่ยนะคะ เซรั่มจะซึมไวมาก ซึมไวมากๆ วันนี้ทาเยอะ เราสามารถทาแค่ครึ่งหนึ่งของที่เจ้ยใช้วันนี้ได้นะคะ ใช้ได้หนึ่งถึงสองเดือนค่ะ ทาเช้าก่อนนอน ทาเป็นอันดับแรกนะคะ เช้าก่อนนอนค่ะ นี่ซึมแล้ว หลังจากนั้น แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตามด้วยโกเซรั่มค่ะ เซรั่มรกแกะผสมเกล็ดทองคำ ห้าสิบ มิลลิลิตร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กระชับรูขุมขนทำให้ใบหน้ากระจ่างใสนะคะ บีบออกมานิดนึง ประมาณนี้นะคะ คุณได้หนาใหญ่กับบีบหลายจักหน่อย อันนี้ก็หนาใหญ่อยู่ <laughs> แต่ว่ากับบีบซ้ำนี่ละ มันเปลือง ทาแค่พอซึมนะคะ ไม่จำเป็นต้องทาให้เขาเยิ้มนะ เนี่ยก็แต่เป็นจุดเล็กๆแบบนี้ ทาให้ดูบ่อยมากแล้วค่ะ จะรีวิวการการการทาครีมเนี่ยประมาณ ประมาณเดือนละครั้งมั้งค่ะ หมายถึงทุกครั้งก็จะแนะนำขั้นตอนการทาให้ด้วยนะคะ ทุกครั้งก็จะบอกว่าห้ามนวดหน้าแบบนี้ไม่ดี มันเป็นการรบกวนผิวค่ะ แค่เราลูบเบาๆแบบนี้ เนื้อครีมก็ซึมแล้วค่ะ โอเค จากนั้นตามด้วยเซาซีเพิร์ล ครีมไข่มุกนะคะ มีรกแกะ มีไข่มุก มีวิตามินอี มีนมผึ้ง ตัวนี้ใช้แล้วหน้านุ่ม หน้านุ่ม หน้าใสค่ะ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท จริงๆเขาจะมีไม้พายมาให้นะ อันนี้ก็ต้วยเลยค่ะ สะดวกแบบนี้ค่ะ ต้วยเลยค่ะ ต้วยเลย ต้วยก็คืออาการ จ้วงบ่ อย่างต้วยนั่นแหละ ก็ต้วยนั่นแหละ อาการแบบว่า วันนี้ไม่มีแดดเลย วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศไม่ค่อยสดใสเลย แล้วก็หิวข้าวไหม นั่นเหรอเลยไม่ค่อยหิวข้าวก็เลยแบบเออทักทายกัน หารายได้ไปด้วย ขายของไปด้วยอะไรงี้ <laughs> ดีกว่าไม่เจอกัน เผื่อบางคนขึ้นหอน บางคนแบบ แค่แบบว่าเห็นหน้าก็ดีใจแล้วสินะ ไม่ซื้อหาไม่ว่ากันนะคะ แค่ขอพื้นที่ ในการ ทำหากิน นะ หนุ่มเลยเห็นไหมถ้าปุ๊บหนุ่มปั๊บไม่ขนาดนั้นค่ะต้องใช้ต่อเนื่องนะคะแล้วก็อันดับสุดท้ายถ้าเอ่ออันนี้สมมุติว่าเป็นตอนกลางคืนแต่จริงๆคือถ้าเป็นตอนเช้าก็คือแนะนำให้ทากันแดดอันดับสุดท้ายนะอันนี้ตอนเจ้อัดคลิปมันประมาณบ่ายสามแล้วอะค่ะก็เลยจะเป็นทาตัวนี้บ่อาบน้ำอีกแล้ว <laughs> eye cream ค่ะ eye contour หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะลดเลือนริ้วรอย ลดเลือนริ้วรอยรอบดวงตาค่ะ แล้วแล้วก็รอยหมองคล้ำใต้ตานะตัวนี้นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับส่วนผสมนู่นนี่นั่นทักมาสอบถามกันได้นะคะ นั่นแหละ รถทรีนกา ค่ะเจ้อายุสามสิบแปดปีค่ะเกิดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าค่ะ อ๋ออย่าลืมอย่าลืมถั่งเช่าหนึ่งแคปซูลนะคะวันละหนึ่งแคปซูลด้วยนะคะ <laughs> สวยจากภายในสู่ภายนอกอันนี้เราสวยภายนอกแบบนี้อ่าแล้วก็สำหรับท่านใดที่ อันนี้เป็นเซตที่เจ้ใช้เสร็จแล้วนะ เราเรามีหลายเซตซึ่งมันจะเหมาะสำหรับ สำหรับแต่ละคนมีปัญหาผิวหน้าไม่เหมือนกันอันนี้จะเป็นสบู่รกแกะค่ะสามร้อยห้าสิบบาทใช้ดีมากใช้ดีมากๆแนะนำสามร้อยห้าสิบบาทใช้ได้ สองสาม เดือนเลยค่ะแน่นแน่นๆเลย สำหรับท่านใดที่อายุไม่ถึงสี่สิบปีแต่มีปัญหาฝ้ามีปัญหาฝ้ากระนะคะก็จะเป็นเซรั่มรกแกะเหมือนที่เจ้ใช้เลยค่ะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ day cream ห้าร้อยบาท night cream ห้าร้อยบาทนะคะเซตนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะเพียวราโรสนะคอลลาเจน ครีมรกแกะกลิ่นกุหลาบแล้วก็คอลลาเจนอีครีมนะคะเซตนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับท่านใดที่อายุยังไม่ถึงสี่สิบปีแล้วมีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ สำหรับท่านใดที่ มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำอายุสี่สิบ up อายุสิบ สี่สิบปีขึ้นไปก็จะเป็นเซตนี้ค่ะ White Swan เซรั่มเซรั่มเข้มข้นเซรั่มหน้าใสลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ Biopeak All Day เป็น day cream เก้าร้อย บาทค่ะช่วยบำรุงผิวลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ต่อต้านอนุมูลต่อต้านผิวจากอนุมูลอิสระนะคะลดริ้วรอยได้ดีเก้าร้อยบาทค่ะฮิมาลายา whitening cream herbal whitening cream whitening ก็คือทำให้หน้าขาวตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เป็น night cream นะคะตัวนี้ทากลางวันตัวนี้ทากลางคืนตัวนี้ทาก่อน day cream แล้วก็ night cream ทาเช้าก่อนนอนค่ะเซตนี้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะ ส่วนท่านใดที่อายุสี่สิบ up แต่ว่าไม่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำไม่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำแต่ว่ามีปัญหาริ้วรอยเยอะๆแล้วก็มีร่องลึกแบบร่องลึกๆนะคะก็จะเป็นแนะนำเป็นตัวนี้เป็นเซตนี้นะคะจะเป็นเซรั่มรกแกะเข้มข้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้ใช้ สี่สิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านใดที่ริ้วรอยเยอะๆ มีร่องลึกอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องพึ่งโบท็อกเลย ใช้เป็นเซรั่มรกแกะเข้มข้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท day cream ก็อันเดียวกันกับเมื่อกี้ค่ะ เก้าร้อย บาท ส่วน night cream ตัวนี้ ดี อาร์ Dermax ตัวนี้จะช่วยยกกระชับผิว ยกกระชับผิวตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ภูมิใจแนะนำมาก พี่นาใช้เอง พี่นาเป็นเจ้าของบริษัทนำเข้าที่เมืองไทยนะคะ แต่พี่นาอยู่อเมริกาแหละ แต่ว่าเป็นเจ้าของนำเข้าที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่เพียงผู้เดียวนะคะ เจ๊เป็นตัวแทนขายเป็นน้องรักของพี่นาค่ะ นั่นแหละ แล้วก็เซรั่มแต้มสิวก็มี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะสำหรับท่านใดที่เป็นสิวอักเสบนะ แล้วก็เซรั่มใส่ผม หกร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ใช้เองใช้เอง หอม หอมด้วยแล้วก็ใช้ดีมาก ผมมันจะนุ่มๆสลวยสลวยนะคะ อันนี้ไม่ได้สระผมประมาณ สามสี่ วันแล้วนะ อันเนี้ยจริงๆ บอกไปอายเลยเนี่ยมันก็จะทำให้ผมเราแบบสลวยสลวยขนาดภาษาผมเนี่ยถ้าเราสระผมวันแรกมันจะแบบสลวยสวยเก๋มากกว่านี้ นั่นแหละค่ะ ก็เอามาฝากกันขนาดคลิปแนะนำเซรั่มซื่อๆกับเจ็ดแปดนาทีนั่นแหละขอบคุณหลายๆจ้ะขอ แล้วก็ฝากไว้ในอกอ้อม อกอ้อมใจด้วยนะคะ เสาร์นี้ก่อนอย่ารำคาญ <laughs>